ฉันว่าแล้วเชียวว่าจริงๆแล้วตอนนี้แกไม่มีเงิน แต่ทำตัวหัวสูงสร้างภาพให้ตัวเองดูดี
จะให้ฉันเนี่ยนะไปขายแตงโมขายผลไม้กับคุณ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนที่เคยบินกับฉันเข้ามาเห็นว่าตอนนี้ฉันมาเป็นแม่ค้าเนี่ย ฉันก็อายเขาตายดิ
บริษัทที่เขาเปิดรับสมัครงานก็มีตั้งเยอะแยะ แต่คุณก็กลับเลือกงานนะฮันนี่
ไม่ได้อ้าง แต่ฉันเรียนจบมาสูง ประสบการณ์ทำงานฉันก็ดีเลิศ จะให้ฉันมาทำงานเงินเดือนตอกต่อยฉันก็ไม่เอา
อ้าวฮันนี่ วันนี้คุณจะออกไปไหนอะไปสมัครงานหรือเปล่า
เจอหน้าก็พูดแต่เรื่องงานน่าเบื่อ
ก็คุณตกงานมาตั้งสองปีแล้วเนี่ย ไม่คิดจะออกไปหางานใหม่เลยเหรอ
ก็คิด แต่ว่าถ้าจะทำงานใหม่เนี่ยมันก็ต้องดีกว่างานเดิมไหมล่ะ
มันจะไปมีได้ยังไงล่ะคุณ งานก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเป็นแอร์โฮสเตสนะ เงินมันสูงมากเลยนะ
ก็ใช่มันสูงมากฉันถึงบอกไง ว่าถ้าหางานใหม่มันก็ต้องได้เงินเดือนมากกว่าเดิม
นี่ ผมว่าคุณเนี่ยต้องทำใจหน่อยนะ เพราะอายุคุณเนี่ยก็มากขึ้น จะไปสู้พวกสาวๆได้ยังไงล่ะ
นี่คุณ ถ้าฉันหางานที่ฉันต้องการไม่ได้ ฉันก็ไม่ทำก็แค่นั้นเองอะ
งั้นเอางี้ไหม ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณยังไม่รู้ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย มาขายผลไม้มาขายแตงโมกับผมก่อนไหมล่ะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ จะให้ฉันเนี่ยนะไปขายแตงโมขายผลไม้กับคุณ แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนที่เคยบินกับฉันเข้ามาเห็นว่าตอนนี้ฉันมาเป็นแม่ค้าเนี่ย ฉันก็อายเขาตายดิ
แต่มันก็เป็นอาชีพที่สุจริตนะคุณ แถมได้เงินดีด้วย
ได้เงินดี แล้วไหนอะเงินก้อน ไม่เห็นเคยเห็นเลย
ผมจะไปมีได้ยังไงล่ะเงินก้อน นี่ ผมหามาได้เนี่ย มันก็มีแต่รายจ่าย ตอนนี้เนี่ยผมหาเงินเข้าบ้านอยู่คนเดียว แต่รายจ่ายอ่ะเราใช้กันถึงสองคน มันจะไปเหลืออะไรล่ะฮันนี่ ผมถึงบอกให้คุณมาช่วยทำงานได้แล้ว
ไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้ว พูดแล้วก็อารมณ์เสีย จะไปขายของก็รีบไปเลยไป อ๋อเดี๋ยวก่อน ก่อนจะไปเนี่ย ขอเงินสองหมื่นหน่อยสิ ฉันจะไปหาเพื่อน
ฮะ นี่แค่ออกไปหาเพื่อนนี่ใช้เงินเป็นหมื่นเลยเหรอ
อ้าว ก็ใช่นะสิ แม็ก เธอก็รู้ว่าเพื่อนฉันน่ะมันมีแต่พวกไฮโซ ฉันก็ต้องไปซื้อเสื้อผ้าใหม่เครื่องประดับใหม่ จะให้ฉันแต่งตัวเฉยๆไปหาเพื่อนก็อายเขาตายอะสิ
ถ้าออกไปแล้วมันลำบากขนาดนี้เนี่ย อยู่บ้านดีกว่าไหม
แล้วไหนบอกว่าอยากจะให้ฉันหางานทำไม่ใช่หรอ ก็นี่ไง ฉันไปหาเพื่อน เพื่อนก็อาจจะมีงานดีๆแนะนำให้ฉันทำก็ได้
อ้างอะ บริษัทที่เขาเปิดรับสมัครงานก็มีตั้งเยอะแยะ แต่คุณก็กลับเลือกงานนะฮันนี่
ไม่ได้อ้าง แต่ฉันเรียนจบมาสูง ประสบการณ์ทำงานฉันก็ดีเลิศ จะให้ฉันมาทำงานเงินเดือนตอกต่อยฉันก็ไม่เอา โอนเงินมาให้ด้วยนะสองหมื่นอ่ะ
ก็ได้ แต่ผมขอย้ำคุณไว้ก่อนเลยนะว่าคุณต้องใช้อย่างประหยัดประหยัดหน่อยอะ ตอนนี้เงินเราเหลือไม่มากแล้ว
ไม่คุยด้วยละ ฉันไปแต่งตัวดีกว่า
โอลาน นี่แกชวนฮันนี่มาด้วยเหรอ ฉันนึกว่าเรามากันแค่สองคนซะอีก
เปล่านะเว้ย ฉันไม่ได้ชวนซะหน่อย สงสัยนางเห็นจากที่ฉันโพสต์ในไอจีเมื่อวาน
ไฮทุกคน ขอโทษนะที่มาช้า ถ้าอย่างนั้นมื้อนี้เนี่ยฉันขอเลี้ยงเองเพื่อเป็นการขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกฮันนี่ ไม่ต้องเลี้ยงก็ได้ มื้อเนี้ยไม่น่าจะถึงหมื่นเดี๋ยวฉันจ่ายเองได้
<laughs> อุ๊ยปลาง แม่นักการทูตสาวเป็นยังไงบ้าง
ก็ happy ดีอะ
<laughs> พวกเราไม่ได้เจอกันตั้งนานเนาะว่าไปพวกแกเนี่ยเปลี่ยนไปเยอะเลยอะ
แกก็เปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะฮันนี่ ราศีนางฟ้าไม่มีเลยอะ
แหมฉันก็เหมือนเดิมนั่นแหละ ปาง สวยขึ้นหรือเปล่าเนี่ย
ขอบใจ
เออปราง ยังไงก็นัดเวลาท่านรัฐมนตรีเข้ามาคุยกับเราอีกทีเนาะ
ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวยังไงฉันบอกคุณเขาให้นะ
โห นัดคุยกับท่านรัฐมนตรีเลยเหรอ สมแล้วที่บริษัทของแกเนี่ยเป็นบริษัทชั้นนำของประเทศ ว่าแต่มีตำแหน่งว่างไหมล่ะ ให้ฉันไปทำงานได้นะ ฉันเรียกเงินเดือนแค่ห้าหกหมื่นก็พอ
เออ เอาตรงเลยนะฮันนี่ ฉันจ้างคนที่มีความสามารถเท่าแก ในเงินเดือนครึ่งหนึ่งของแกได้เลยนะ
ตีค่าตัวเองสูงสูงเนาะ กล้าเรียกมาได้ตั้งห้าหกหมื่น
แหม ฉันก็แค่ลองถามดูน่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามีตำแหน่งว่างก็เรียกฉันไปสัมภาษณ์ได้นะ
ขอโทษทีนะฮันนี่ บริษัทฉันน่ะคนเต็มแล้วว่ะ พอดีช่วงนี้ฉันรับแต่คนรุ่นใหม่ไฟแรง คนอายุเท่าแกเนี่ย น่าจะเหลือแค่ตำแหน่งเดียว
จริงเหรอ ตำแหน่งอะไรอะตำแหน่งผู้จัดการระดับสูงหรือว่าฝ่ายบริหาร
แม่บ้านน่ะ
<laughs> นี่พวกแกก็พูดไปแซวฉันใช่ไหมเนี่ย ตางว่าแต่ที่สถานทูตแกล่ะมีตำแหน่งล่ามไหมล่ะต้องการล่ามฝีมือดีๆไหมบอกฉันได้เลยนะ
เสียงนกเสียงกาเนาะ เอ้ยโอรานไอเรื่องที่แกไปติดต่อซื้อที่ดินแถวทองหล่ออะเป็นไงบ้าง
ฉันก็ดูดูก่อนอะเพราะว่าเขาเรียกมาร้อยล้านฉันว่ามันแพงไปหน่อยวะ
เดี๋ยวนะโอราน ระดับเศรษฐีพันล้านอย่างแกเนี่ยนะจะบอกว่าเงินร้อยล้านมันแพงเวอร์
ใช่ ฉันก็ว่าเวอร์เกินไปหรือเปล่าแค่ร้อยล้านเอง
อ่ะเดี๋ยวนี่ฮันนี่เดี๋ยวก่อนฉันขอคุยธุรกิจกับโอรานเขาก่อนนะเงียบๆก่อนนะ เอ้ยแล้วสรุปคือจะเอายังไงเอ้ยแล้วเรื่องทองล่ะแกจะไปซื้อนี่ใช่ไหม
เออ ฉันก็ว่าจะซื้อทองเก็บอยู่นะ สักยี่สิบล้านเป็นไง
โอ้ยฉันก็จะซื้อเหมือนกันแต่ว่า
พวกแกพวกแกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยรอฉันด้วยสิไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวเองกะจะทิ้งกันเลยไง
นี่แกยังอยู่เหรอเนี่ยฉันนึกว่าแกกลับไปแล้วซะอีก
หืมจะกลับได้ไงล่ะฉันก็กะว่าจะขอติดรถพวกแกไปลงแถวบ้านด้วยอ่ะมีใครผ่านแถวบ้านฉันบ้าง
ฮันนี่ นี่แกไม่ได้เอารถมาเองเหรอ แล้ว รถแกไปไหนล่ะ หรือว่าขายไปแล้ว
ขายอะไรนี่ ฉันเพิ่งซื้อรถยนต์มาใหม่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าพอดีว่าฉันชาร์จแบตอยู่ที่คอนโดน่ะแล้วมันยังไม่เต็มก็เลย ไม่ได้ขับมา
อ๋อเหรอ ฉันได้ข่าวว่าตั้งแต่แกตกงานเนี่ยแกขายสมบัติไปเยอะแล้วนี่
แหม ได้ยินมาผิดละสิ นี่ถึงฉันจะไม่ได้เป็นแอร์โฮสเตสนะแต่ฉันก็มีสมบัติให้กินให้ใช้ตั้งเยอะตั้งแยะ
สมบัติให้กินให้ใช้ แกไปเอามาจากไหนเหรอ อืมได้ข่าวว่าสามีแกเนี่ยก็ยังเป็นพ่อค้าขายแตงโมอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
จะบ้าเหรอสามีอะไรฉันไม่มีฉันโสดจ้า นี่ถึงฉันจะไม่ได้ทำงานนะแต่ที่ผ่านมาฉันทำงานไว้เยอะฉันก็มีเงินสะสมไว้ตั้งเยอะตั้งแยะนี่ไม่เห็นเหรอชุดที่ใส่เนี่ยนี่ก็ชุดแบรนด์เนมเลยนะนี่ก็กระเป๋าแบรนด์เนมรองเท้าก็ด้วยฉันเพิ่งจะไปซื้อมาเมื่อกี้เอง ดูดีไหม
มีเงินซื้อชุดแพงๆอ่ะ ก็ควรจะมีเงินใช้หนี้นะ
ชวิน มาทวงอะไรตอนนี้เนี่ย
ไม่ทวงตอนนี้ทวงตอนไหนฮะ นี่ ไปหาที่บ้านไม่อยู่ เห็นแต่ผัวเธอเนี่ยยืนเช็ดแตงโมอยู่ ไหน เป็นหนี้คนอื่นอ่ะก็มาใช้ดีวะ ติดฉันไปหมื่นนึงอะ ดอกเบี้ยอีกหมื่นนึงเอาคืนมาเลย
อ้าวฮันนี่ นี่โป๊ะแตกเหรอเนี่ย นี่ตกต่ำถึงขนาดไปกู้เงินคนอื่นมาใช้เลยเหรอ
สุดท้ายเราทั้งหมดก็แค่ขี้โมนี่เองอะ น่าสมเพชจริงๆเลยอะทำตัวจมไม่ลง
อย่าเงียบอย่าเงียบ สองหมื่นเอามา
โอลานปาง ฉันขอยืมเงินมาจ่ายหนี้ตอนนี้เลยได้ไหมอะ
ทำไมพวกฉันต้องให้ด้วยอะ ฉันว่าแล้วเชียวว่าจริงๆแล้วตอนนี้แกไม่มีเงิน แต่ทำตัวหัวสูงสร้างภาพให้ตัวเองดูดี
ใช่ พวกฉันไม่ให้หรอกนะ เพราะให้แล้วเนี่ยท่าทางจะไม่ได้คืน
นี่ สภาพแบบนี้คือไม่มีเพื่อนคบแล้วใช่ไหม ทำยังไงดีนะกับคนประเภทนี้เนี่ย ไม่มีจ่ายแบบนี้ หรือว่าอยากจะให้ใช้กำลังฮะ
คุณครับใจเย็นก่อนครับ อย่าเพิ่งทำอะไรเมียผม ฮันนี่ติดเงินคุณเท่าไหร่ครับเดี๋ยวผมจะจ่ายให้เอง
ก็ดี สองหมื่นบาท
โอนได้ใช่ไหมครับ
สแกน เข้าแล้วนี่ โอเค
ที่รัก คุณเป็นอะไรไหมเนี่ยมันได้ทำอะไรคุณไหมอ่ะ นี่โชคดีนะที่ผมมาส่งแตงโมแถวเนี้ย แล้วก็เหลือเงินก้อนสุดท้ายที่จะมาจ่ายให้มันได้พอดีเลย
เดี๋ยวนะฮันนี่ ไหนแกบอกว่าแกอะเลิกกับแม็กไปแล้วไง
จริงเหรอฮันนี่ คุณพูดแบบนั้นเหรอ
ใช่สิฮันนี่เนี่ยเขาเป็นคนบอกกับฉันแล้วก็ปรางเองเลยนะ ว่าเขาโสดแถมยังอยู่คนเดียวใช้เงินสบายใจด้วย
<laughs> แต่ที่ไหนได้โกหกทั้งเพ นี่โอลานฉันว่าไอ้เพื่อนที่ขี้คุยขี้โม้ทำตัวจมไม่ลงแบบเนี้ยเราเลิกคบดีกว่า
นั่นน่ะสิ คบเพื่อนแบบเนี้ยเสียเวลาชีวิต เราไปเถอะปาง
ไป เดือดร้อน
แตงโมลูกนี้ จะให้วางไว้ตรงไหนอะ มีอะไรให้ช่วยอีกไหม
มันไม่ใช่งานสูงส่งอะไรอะ มันคงไม่เหมาะกับคุณหรอก
ยังโกรธฉันอยู่เหรอ ฉันขอโทษนะ ที่บอกกับเพื่อนไปแบบนั้นน่ะ ฉันเคยคิด ว่าตัวเองเคยอยู่จุดสูงสุด แล้วก็ตกลงมาในจุดที่ต่ำ แต่ ตอนนี้ฉันคิดได้แล้ว ว่าควรยอมรับความจริงได้แล้ว
แล้วคุณจะไม่อายเพื่อนเหรอ ถ้าเกิดว่าคุณต้องกลับไปเจอเพื่อนอีกครั้งอะ
เพื่อนเหรอ คนพวกนั้น ไม่ได้เห็นฉันเป็นเพื่อนด้วยซ้ำ เขาเห็นแค่ฉันเป็นตัวตลกตัวหนึ่ง ฉันต่างหาก ที่ดื้อดึงเข้าไปสนิทเอง ขอโทษนะ
ผมดีใจนะที่คุณคิดได้อะ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยอยู่สังคมแบบนั้น แต่เมื่อวันเวลาผ่านไปเนี่ย มันจะทำให้เรารู้เอง ว่าที่ไหนเนี่ย ที่เหมาะสมกับเราที่สุด
ฉันโชคดีมากเลยอะ ที่มีสามีที่รักแล้วก็เข้าใจฉัน ต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันจะช่วยขายแตงโมเองนะ
ก็ได้ แล้วก็ในระหว่างนี้เนี่ย คุณก็ลองหางานที่ชอบ และก็เหมาะสมกับคุณไปก็แล้วกันนะ
ไม่ร้อง